แต่คืนก็ไม่ได้ถ่าย
ว่าแม่ว่าเปิดหนังสืออันยังกะ หมายว่าเปิดจันทร์พุธศุกร์เปิดแล้วเจ้าเนาะ
มันผูก ไปครับ เหลือตัวเดียว
ดีก็เอามาคัดก่อนกว่านะ
<laughs> ไปเสี่ยงตาย
ถ้าใส่กว้างใหม่อะ
ตาย นกแมวดำครับ 5 วัน เจอซามูไรครับ ตอนนั้นสอง ตามมาสองตัวละ <laughs> ข้ามเดียวข้ามเดียว ของเราใหม่สิงสิง
เอายัง
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ต่อเมื่อไหร่จะต่อเมื่อไหร่จะต่อเมื่อไหร่
จึ๊บ จึ๊บอ๋อจึ๊บ
ต่อเมื่อไหร่ เอาแล้ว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 
โอ้โอ้โลโลแหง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  เฮ้ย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 อย่านะใจเย็นๆใจดีๆใจดีๆ
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
แหงเอาบ่ ต้องใจดีๆไว้โอ้โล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 แหงแหงเจอของแรง
เอาแล้ว
แรงยาวเออต้องเข้าดีๆแล้วระวังแข้งขา ระวังแข้งขามันยาวมันยาว
ถอดลูก ขาไม่เสียเปรียบถอดถอดถอด
โอ้โอ้โอ้ตีนอย่างอ่ะ
ถอด
ออกอย่างเนี่ย
ขาไม่เสียเปรียบถอดถอด
นี่โดนอย่างเนี่ย
มันจะถอดมันจะถอดโดนนี่แขนข้างเนาะ อืม
โอ้โอ้โอ้
อืม
เออลงนออยู่นึกว่าหล่นไหม เอ้าเนี่ย
เฮ้ย ลูกเนี่ยมันจะขวางเข้าเขาเพื่อนเนี่ยไอ้จังลูกเดียวเนี่ย
อืม
จังลูกเนี่ยมันขวางเข้าเขาเพื่อนเนี่ย
อ๋อ
มันก็บันเลี้ยว
ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อ
แต่งเข้าไปลูก
ยาวนะซามูไรเว้ย
เฮ้ยนี่ก้นอ่ะ
เอา เอ้ย เนี่ยไรเนี่ย ห้ามให้มันได้เปรียบห้ามให้มันได้เปรียบ ได้แข่งนะ อึ๊บ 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 จึ๊บอ่ะ
อืม
ทงเวลาทงเวลา
ชอบฟื้นเลย
คิงห้ามสลัมแล้วแงวปะ ห้ามให้มันได้ตั้งตัว เข้าบุยบุย ตบติบตบติบ
เอาละแตกกับเฮ้ย นี่เครื่องพอเย็นแล้วนี่
ดัง อย่างรถถังตบติบตบติบ พ่อหิงแมวดำให้หิงเก่งนี่แมวแดงปะ <laughs> พ่อสีดำลูกออกมาสีแดงปะ เนี่ย อยู่ไปได้อยู่ไปได้เอาแข่งเอาแข่งโชว์แข่งนะโชว์แข่งโชว์แข่งโชว์แข่งโอ้โล่นเนี่ย
มันหล่นกัน โทษโทษ
เฮ้ยระวังระวังระวังแงวเลยแงวเลยแงวเลย เฮ้ยเสียว
มันต้องเสียวอ่ะมันโดนอ่ะ มันโดนเออปื้ดตัวขึ้นเนี่ย เอาสิ
เฮ้ย
เอาสิ มันติดมาเฮ้ย
ดีดี
มันลบมันแงะออกมันแงะออกแต่กี้ยังติดมันอันนี้มันแงะออกอ่ะ
ปลายมันบน ปลายมันบาง ระวังกึดดีๆกึดดีๆเข้าดีๆ เข้าดีๆเข้าดีๆ เดี๋ยวไปมันแฝงเลยมันแฝงก่อนจ้ะมันแฝงก่อนเออโอ้ยมันไหลแล้ว
นั่นละนั่นละ นั่นละไหลอะเด่นลัดเอาข้างเด่นลัดเอาข้างนะ
ถอยไป ถอยไป ถอยไปถอยไปก่อนถอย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 ก่อน
เด่นลัดเอาข้างนะ
ถอยเข้าใจเลย
นี่มันโดนนะเลี้ยวไปปุ๊บเนี่ยมันหมัก
เออ เลี้ยวมาเฮ้ยเออเออหนีบเต้นป่ะเอ้า
เลี้ยว ไอ้อย่างวะ
หนีบแคนมาได้ จนยาวให้น้อยสลัด เฮ้ยระวังลงนี่ตายกัน
ต้นใหญ่นะพยายามอย่าเป็นเหล็กใส่ข้างไล่ข้างเนี่ยแตง
ลงนี่ตายกัน
แตงแตง
ระวังเด้อ
แตง
ถอดมาถอดก่อนถอดก่อน
แตงแตง
ถอดก่อน
แตงขา
ถอดถอดถอดเออเบาไว้เบาไว้ถอด
อันนี้มัน
เออ
ระบบป้องกันตัวดีเว้ย
มา มา
ระบบป้องกันตัวดี
อึ๊บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บรอบนี้เจ็บรอบนี้เจ็บ
อื ม
โดนไม้เท้าเข้าใจ ไหลดีดี
ตึก ตึก
ไหลดีดีไหลดี ไหลดีระวังระวังระวังเออ
ตึก
เนี่ย เจ็บมันต้องถอด เอาใหม่ หาวิธีใหม่
เนี่ยข้างนี้ก็ได้
อึ๊บ เข้าประถึงให้
แปลงแล้วแปลงแล้วแปลงแล้ว แปลงแล้วแปลงแล้ว แปลงแล้วแปลงแล้ว
อึ๊บ เนี่ยแปลงแล้วแปลงแล้ว
ซื้อขาพอดีอะมันหนีบเด้อ
มาถึงขาเนี่ย นี่ต้องบิดบิด ไหลเอา ไหลเอา ไหลเอาไหลเอาไหลเอาลูกไหลเอา
สวนฮะ
ไหลเอา ไหลเอา
กำเดียว
ไหลเอาไหลเอา ไหลเอาเออ มันกี่ขามันนะ สองขามันกัน
สามแล้วกัน
เสียเปรียบถอดมาลูก เสียเปรียบถอดมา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 เล็กน้อยเออเนี่ยทุบทุบเดินหน้าเดินทุบเดินไวๆกัน ไปให้มันลงเออ ทุบทุบเข้าไปปุ้ง
เนี่ยขามผึกเนี้ย
เอาเดียวดีเอาดีดีเอาดีดี
ขามผึกเนี้ย ขามผึกเนี้ยหนีบแขนข้างฮะ
เออ
ไม่เป็นไร
ปืดไว้ไหลไหลเอาขาไหลเอาขาไหลเอาขาลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไหลเอาขา
มันจะหนีบแม่นะหนีบตัวนะ
ไหลเอาขาได้เงี้ยงชี้เงี้ยงใส่ขาก่อน เงี้ยงหาขาเงี้ยงหาขาได้ก่อได้ก่อ ได้ก่อได้เฮ้ย
ได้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 เนาะหนีบขาบ้างเนาะเต่งขาบ้าง ไปเข่งขาบ้าง แข้งข้างนี่ไปเกาะไว้นี่อย่างเนี้ยฮะมันก็จับเข้าตัวเก่า <laughs> เหนื่อยอะ
ไล่ไปเลยไล่มีห้ามมือมันลงอ่ะห้ามมือมันลงห้ามมือมันลง ห้ามมือมันลง โอ้มันรุดแล้ว
ขำนะ
ระวังระวัง
ฮะมาขวางให้ลูกเนี่ยมันเอ๊ะจังแต่ละมันชอบขวางเข้าเขาเพื่อน
ระวัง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 ทอดดีๆทอดดีๆเอ้าได้ขาแล้วหือได้ขาแล้วดอกนี้ได้ขา
เอาละเขาไปขวางสู้นะ
ได้ขาแล้วได้ขาแล้ว เออ มันได้บัตเต็มอ่ะ
นี่เต็งจะเอาเต็งจะเอาเต็งจะเอา
ถอดไปเออเนี่ยฉลาดหน่อย
เต็งจะเอา
มันหนีบแต่ตอนได้ขาพอมันได้ขาก็ทอด
จืดเหรอ
อืม ระวังระวัง เฮ้ยเออ
อืม
ระวังขามันดีๆกัน ไหลเออไหลไหล ไหลดีๆ ไหลดีๆเออถอดไปเออนี่ซุบเออเนี่ยซุบเออ บัดติดอ่ะ เออ
เหรอ
เออโดนซุบคำเดียว
เหรอ เหรอ ใช่แก ใช่แก
เออ
เออ
โอด
แกเดี๋ยวเดี๋ยวดูแม่กัน โอ้แกนมันตะกี้เนี่ยมันเริ่มมันหนีบแล้วมันแน่กำไปเลย
แม่งแม่งโอด
แม่งเนี่ยเจ็บแต่บ่อดแม่งเนี่ย
อืม
อืม
ตัวนี้ก็ฉลาดคล้ายๆตัวตะคืนเหมือนกันเนอะ
อืมแม่น ระบบป้องกันตัวมันดี
อืม ถ้ามันโดนเขาพอๆกันมันให้ได้ขายอ่ะ เข้าไป
เนี่ยมันขวางไอ้อย่างเนี่ยมันเนี่ยได้กับมันเนี่ยชอบขวางไว้
จุ๊บ จุ๊บเออจุ๊บจุ๊บมันอยู่แล้ว
ขวางไว้อะ
อยู่ไงอยู่ก็ ไม่เอาแล้ว
เอาแล้ว แล้วมันเป็นเหมือนสลือไปเลยมันไปแข่งกระด้างกระดึกไปเลยว่ะ
โดนพิเศษทำไมก่อน
มันหนีบเลยเนี่ย
หนีบด่าง
มันหนีบเลยเนี่ยไอเนี่ย เออมันหนีบเลยเนี่ย เออหนีบแล้วป่ะ ไหวไหม
เอามันสู้แต่เนาะ
มันได้ไหมอ่ะสู้
ปิดชัก
กำเดียวกันโลดกัน
ปิดชัก ปิดชัก
นั่นกระด้างกระดึกไปเหรอ
หนีบแห้ง
กระด้างกระดึกไปเหรอ
ไปละ
มาเอาแล้วเนี่ย อ๋อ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 หนีบคืนเนอะอ๋อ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  อ๋อ ฮะฮะ ฮะฮะฮะไปว่าไปนี่คืนเนอะ
มันสลืมสลือ
มันกระด้างกระเดึกว่ะ
เพราะว่ามันสลืมสลือเอ้าเนี่ยโอ้ส่งมันเนี่ยส่งมันส่งมัน
เลี้ยงส่งให้เธอ
จะไม่ให้มันได้ฟื้นจะไม่ให้มันได้ฟื้น จะได้มันมีกู้มาให้แนมสั้นนี่กัน
นั่นสั้นกับโจรตามสั้นสนามหัวเปิด
จนเดี๋ยวขาย
โอ้ ลืม มันพ่อขายเนี่ยมันจะพ่อจนเหรอ
แม่น ไอ้โจรมีเบลเลอร์แล้วเนี่ย อาหารก็คือ
น่ะ
นี่ฮะมันกินอ้อยอยู่เนี่ย
มันมีปะมีสักอย่าง
มันมุด
มีแค่ไม่แสบเออเหรอไม่แสบโลดเอาไปเดียว
มันมุดลงไป